มาแล้วมาแล้วรถแห่งโลกอนาคตมาแล้วจ้า น้องห่านบินได้เหรอโอ้โหดูสิรถอะไรเนี่ยบินได้โอ้โหสุดยอดโอ้โหโอ้โหดูนั่นมันแก๊งยากุซ่านี่นะ เอาล่ะเดี๋ยวขอ take off อีกรอบนึง ยาวๆเลยนะคราวนี้เราจะบินให้ดูดูสิรถรุ่นใหม่คันนี้บินได้เดี๋ยวขอบินรอบๆสวนนี้ก่อน สวนสนุกขึ้นไปแล้วมาแล้วมาแล้วยาวไปยาวไป ว้าววิวทิวทัศน์ข้างบนนี่หมาสุดยอดจริงๆเลยโหน้องห่านอย่างเท่รถบินได้ ทำไมรถมันบูบี้ขนาดนั้น <laughs> โหสุดยอดเลยบินยาวๆไปเลยนะ ไม่อยากจะเชื่อเลยทุกคนว่ารถของน้องห่านจะสามารถบินได้สูงขนาดนี้ ดูวิวทิวทัศน์ข้างบนซะก่อนโอ้โหสุดยอดเดี๋ยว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 เออเออ